สวัสดีค่ะพบกับ Get Artsy ประตูแรกสู่โลกนักออกแบบค่ะ วันนี้เรามาพบกับนิทรรศการที่เพิ่งเปิดตัวที่ TCDC กรุงเทพนะคะ Life of Terada Mokei ค่ะ คุณเทราดะเสื้อส้มนี่นะคะ เป็นสถาปนิกชาวญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งรักการทำโมเดลกระดาษมากๆเลย ไม่ว่าจะไปที่ไหนจะไปญี่ปุ่นไปนิวยอร์กนะคะ ไปอัมสเตอร์ดัมก็จะมีการทำโมเดลกระดาษตัวเล็กๆ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงแรงบันดาลใจที่รับจากเมืองนั้นๆนะคะ สีส้มนี่คืออัมสเตอร์ดัมแล้วก็สีชมพูที่เห็นที่ผ่านมานะคะ ก็คือนิวยอร์ก ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยคือกรุงเทพค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยสีน้ำเงินเป็นสีของชาตินะคะ ในงานนี้ค่ะก็มีทั้งคนญี่ปุ่น คนไทย แล้วก็คนต่างชาติชาติอื่นๆด้วยนะคะ มาร่วมงานค่ะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ใครที่สนใจสามารถติดตามผลงานได้ที่ TCDC นะคะ ที่ Emporium ค่ะ จนถึงวันที่ 11 สิงหาคมกันเลยทีเดียว นี่อย่าลืมไปดูนะคะ อันเล็กมากๆเลยค่ะ
With no light last, where could this path bringing me to?